สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดในส่วนของรายได้3ทางเบื้องต้นของไคยานี่นะครับรายได้ทางที่ 1. ทีมโบนัสรายได้ทางที่ 2. เปเกตรายได้ทางที่ 3. Generation Check Matching เราไปดูกันนะครับวันนี้เราจะเริ่มคำนวณจากแพ็กเกจตโปรโมชั่นที่มีเฉพาะในประเทศไทย6,200บาทโดยคะแนนจะแบ่งเป็นสปอนเซอร์วอลุ่ม คอมมิชชั่นวอลลุ่มคายานิแคร์วอลุมและคุ a ลิฟายวอลลุมโดยคะแนนจะแบ่งเป็น6 0 sv 6 0 cv 1 0 0 kv และ1 0 0 qv เราจะยกตัวอย่าง d i s ติบิวเตอร์การ t e t J เจ r เ r ละ s และซั e ฟมาคุยกันนะครับในวันนี้การเน็ et, คุณต้องมี3 0 0 qv Jade คุณต้องมี2 0 0 0 qv Pro คุณต้องมี5 0 0 0 qv และซับไฟลยคุณต้องมี1,000 10, 0 QE เห็นไหมครับไม่ซับซ้อนเลยเรามาคำนวณรายได้ทางที่1กันนะครับทีมโบนัสเอาคะแนน SV ของแพ็กเกจมาคูณ25%นะครับ25%นะครับก็คือเป็นค่าแนะนำเบื้องต้นของทุกตำแหน่งนะครับ60นี่คือคะแนนของแพ็กเกตนี้คูณ25%เท่ากับ15ดอลลาร์นี่ก็เป็น รายได้จากเลเวลวันคือลูกค้าที่เราแนะนำตรงชั้นที่1ชั้นถัดไปนะครับ10%โดยในชั้นนี้คุณจะต้องเป็นการเน็ตมีคุณสมบัติ300คะแนนโดยจะแบ่งเป็นขาแข็ง200ขาอ่อน100ตรงนี้นะครับเราจะเรียกเลเวล2หรือชั้นที่2นะครับก็เป็น60คูณ10%นะครับเท่ากับ6 ก็คือคนที่คุณชวนมาในชั้นที่1ไปชวนคนต่อคุณก็จะได้6เหรียญในทุกๆคนที่เขาชวนมาตำแหน่งเจตคุณจะต้องมี2,000คะแนนโดยคุณสมบัติคุณต้องมีขาแข็ง1,200คะแนนและขาอ่อน800คะแนนคุณก็จะได้เพิ่ม5%นะครับในชั้นที่3และชั้นที่4ยอดเยี่ยมมากเลยใช่ไหมครับเพลคุณจะต้องมี5,000 q v e, นะครับโดยแบ่งเป็นขาแข็ง3,000 ขาอ่อน2,000นะครับคุณจะมีรายได้เพิ่ม5%ในชั้นที่5และเมื่อคุณเป็นซับไฟล์มีคะแนน10,000คะแนนชั้นที่6คุณจะได้ค่าแนะนำเพิ่มอีก5%ได้ทางที่2นะครับเปเกตคํานวณจากคอมมิชชั่นวอลลุ่มนะครับตัวเรานะครับดึงคะแนนนะครับจาก3สายมาคํานวณ โดยในตัวอย่างนี้นะครับเราจะคำนวณที่3สายเลยนะครับใน4ีตำแหน่งแรกมันจะมีแค่2สายนะครับเอามาคำนวณแต่ว่าเพื่อให้เรานะครับวางโครงสร้างที่แข็งแรงเราใช้3สายเลยนะครับตัวอย่างคือ200 100และสายสุดท้าย50คะแนนนะครับรวมเป็น350นําคะแนนขาแข็งมาลบออกนะครับจะเหลือ150ซึ่ง ตามชั้กนการคำนวณชั้นแรกนะครับคือ5%แลเปาก็เอา5%ไปคูณ150เท่ากับ7.5ดอลลาร์นะครับนี่จะเป็นในส่วนของเปเกตซึ่งคะแนนนี้มาจากเพสเมนต์นะครับเราไม่ต้องแนะนำตรงแค่อยู่ใต้เราก็พอยอดเยี่ยมมากเลยใช่ไหมครับที่ 3. generation check matching อันนี้นะครับคุณต้องเป็นซับไฟ์มีคะแนนสายที่1.6000สายที่2.3500และสายที่3.500เท่านี้คุณก็ได้เป็นซับไฟ ความยอดเยี่ยมของรายได้ทางนี้ก็คือเมื่อคุณเป็นซับไฟคนที่คุณชวนมาทำธุรกิจหรือที่เราเรียกว่า d ด r e เ t s p สปอนเซอร์สปอเซตรงนะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับคนกลุ่มนี้มีรายได้ทางที่2หรือจากไปเกตเท่าไหร่คนกลุ่มนี้นะครับเราจัดเป็น l ล v e ล1นะครับ เลเวล1นี้ก็คือเขามีรายได้จากเปเกตเท่าไหรบริษัทคำนวณค่าคอมมิชชั่นให้คุณอีก15%และเมื่อคนกลุ่มเลเวลร์1ไปแนะนําคนต่อนะครับคนกลุ่มนี้มีรายได้จากเปเกตเท่าไรก็ตามนะครับตรงนี้เราเรียกว่าเลเวล 2, 2> mm hmm. คุณจะมีรายได้อีก10%ของรายได้ของเขา mm hmm. เห็นไหมครับแผนของคายานี่ mm hmm. เป็นแผนที่เรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดาเลยรีบติดต่อผู้ mm hmm. ที่ส่งคลิปนี้ให้คุณนะครับวันนี้สวัสดีครับ